รุ่นพี่คนนี้เขาชื่อเจมส์เขามาห้องปกครองเพราะเขาเป็นเด็กกิจกรรมและมีผลการเรียนดีส่วนฉันทับทิมแตกต่างจากเขาโดยสิ้นเชิงฉันมาห้องปกครองเพราะคดีมาโรงเรียนสายเราไม่เหมือนกัน ส่วนเรื่องที่ฉันทำไมถึงมาโรงเรียนสายเพราะบ้านเช่าของฉันอยู่ไกลมากๆเพราะว่าเราไม่มีเงินเราถึงต้องไปเช่าถูกๆอยู่ เราทั้งสองคนเรียนโรงเรียนนี้มาตั้งแต่ประถมซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันก็วนลูปอยู่แบบนี้จนกระทั่งขึ้นมัธยม
น้อยยายเด็กนี่จ่ายมาเดี๋ยวนี้นะ ถ้าอยากเรียนที่นี่แบบสบายใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายนี่มันอะไรกันเนี่ยบ้านพวกนายก็ไม่ได้ยากจนสักหน่อยแล้วทำไมต้องมารีดไถน้องเขา
เฮ้ย ถอยทัพก่อน ไอ้หมอเนี่ยเป็นเพื่อนกับพวกสภาซะด้วยอ่ะ ไปมีเรื่องด้วยคงไม่ดีแน่ ฝากเอาไว้ก่อนนะ
ไม่เป็นไรแล้วนะน้องทับทิมแต่ดูพวกมันก่อนสิสำนึกกันซะที่ไหน ช่างเขาเถอะค่ะแค่นี้พี่เจมก็ช่วยหนูเอาไว้มากแล้ว เราก็เป็นซะแบบเนี้ยเอางี้นะถ้าพวกมันมาวุ่นวายอีกก็วิ่งมาหาพี่แบบนี้แล้วกัน
เอ๊ะทำไมเหรอครับพ่อ ก็ในเมื่อแม่ทิ้งพวกเราไป แล้วทำไมเราต้องปฏิบัติดีกับพวกผู้หญิงด้วย
เจมส์แม่ก็ส่วนแม่ คนอื่นก็ส่วนคนอื่นนะลูก แต่ละคนไม่ได้เหมือนกัน อีกอย่างนะลูก แต่ละคนเขามีเส้นทางและมีกรรมเป็นของตัวเอง ถึงเวลาเขาเลยต้องไป ดังนั้นเจมส์อย่าไปคิดผูกใจเจ็บอะไรเลยนะ จำไว้นะลูกเจมส์พ่ออยากให้ลูกโตไปเป็นผู้ชายที่อบอุ่น และคอยปกป้องผู้หญิง
เพราะคำสอนของพ่อในวันนั้นผมก็เลยโตมาเป็นคนแบบนี้ต้องขอบคุณพ่อมากๆเลยนะครับ
ไม่หรอกลูก มันอยู่ที่ตัวเจมส์ด้วยนะ ถ้าเนื้อแท้เจมส์ไม่ได้เป็นคนแบบนี้ สอนไปเท่าไหร่ เจมส์ก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก เห็นลูกมาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าลูกคอยช่วยรุ่นน้องคนหนึ่งพ่อก็ภูมิใจมากๆเลย
โหยจากที่เรามีพี่เจมส์คอยปกป้องเนี่ยเราก็เก็บเงินได้เพิ่มขึ้นแฮะแบบนี้ต้องช่วยแม่ปลดหนี้ได้แน่ๆ ไม่เอาน่ะเด็กน้อย วันนี้ฉันที่เป็นหัวหน้าแก๊งมาเองเลยนะ เป็นอะไรจ๊ะ อย่าบอกนะ ว่ากำลังมองหาพ่ออัศวินเจมของเธอน่ะ วันนี้เขาไม่ว่างหรอก เหมือนจะมีกิจกรรม ฉันเช็คมาแล้ว ดังนั้นก็ให้ไวจ้ะ มีเงินก็แบ่งๆมาให้ใช้บ้าง นั่นแหละต้องแบบนี้ให้มันว่าง่ายๆหน่อย นิสัยเสียจังเลยนะ นี่ถ้าผมไม่ซ้อนแผนแบบนี้เนี่ย คงไม่ได้คลิปเด็ดแบบนี้เป็นหลักฐานเอาไว้หรอก จริงๆ บ้านน้องก็รวยอยู่แล้ว จะเอาเงินไปทำไมตั้งมากมายครับ ที่สำคัญเนี่ย จะทำยังไงกับคลิปนี้ดีนะ อ่ะ เออ อย่า อย่านะคะ อย่าเอาไปเผยแพร่ หรือว่าปล่อยไปเด็ดขาดนะ เงินนี่ฉันไม่เอาแล้วค่ะ คืนน้องเขาไป ขอบคุณนะคะพี่เจมส์พี่ว่าเขาจะยังมากล้ารีดไถหนูต่อหรือเปล่าคะ สบายใจได้ ทับทิม พี่ว่าคงไม่แล้วล่ะ ก็พี่มีหลักฐานอยู่นี่นา ก็นั่นล่ะค่ะพี่เจมส์โลกมันเป็นซะแบบนี้ คนที่มีเขาก็มีมากซะจน กินทิ้งกินขว้างก็ยังไหว ส่วนคนที่ไม่มี ก็ไม่มีจริงๆ แม้จะกินไปวันๆ ก็ยังไม่รู้ว่าจะหาอะไรมากิน พี่อยากให้เราเชื่อพี่อย่างหนึ่งนะ ทับทิม ใครก็ตามที่เขาทำอะไรไว้ เขาย่อมได้รับสิ่งนั้นแน่นอน ยิ่งเป็นคนที่เป็นคนทำมาหากินแบบนี้ด้วยแล้วน่ะ ค่ะ ครอบครัวของหนูน่ะ กว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทแต่ละวัน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เออ ก็ออกออกไปเลย ถ้าไม่พอใจที่จะเช่าบ้านฉัน ก็ออกไป ฉันไม่ง้อหรอก เออ ไปแน่ค่ะป้า ไม่ต้องห่วงหรอก บ้านเช่าก็มีตั้งเยอะแยะ แถมเจ้าของก็ดีกว่านี้ด้วย งั้นคำพูดสุดท้าย ฉันก็ขออวยพรให้เจริญเจริญนะคะ หน่อย ลูกดูสินางนี่มันทำเป็นมาประชดประชัน แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันมีแต่ได้กับได้
นั่นสิคะคุณแม่ ดีซะอีก มันออกก่อนกำหนดแบบนี้ เราไม่ต้องคืนมัดจำ แถมเราจะยังได้มัดจำจากคนใหม่ด้วย
หัวไวมากลูก แล้วสักพักเราก็ทำกับคนใหม่แบบนี้แหละ เราจะได้มีแต่ได้กับได้ เงินต่อเงิน
เอ นั่นตึกให้เช่าของเจ๊เสาวนิชนี่คะ มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ด้านบนที่เป็นโซนเปิดให้เช่าพักนะสิคะ มีคดีปล้นชิงทรัพย์ฆาตกรรม
อะไรนะคะ แบบนี้เจ๊แกจะอวดเบ่งต่อได้ยังไง เสียหายหลายแสนเชียว
ใช่ค่ะ แต่ก็สมควรแล้วล่ะ โถเอ้ยไม่น่าเลยลูกแม่ปิดข่าวก็ไม่ทันด้วยตอนเนี้ยรู้กันไปทั้งบางแล้วทำยังไงดีเนี่ย
แม่คะ เรื่องนี้ก็น่าหนักใจพอกัน คนเช่าเดิมๆทยอยย้ายออกกันหมดเลยอะค่ะ
ไม่จริงนะนี่ฉันจะต้องยอมควักเนื้อลดค่าเช่าลงงั้นเหรอเนี่ย
พี่เจมส์หนูเห็นแล้วค่ะ ข่าวเมื่อเช้า ดูเหมือนว่าเขาจะอาย ก็เลยย้ายโรงเรียนไปแล้วด้วย ความสงบสุขกลับมาแล้วนะ ดีใจด้วย เห็นมาเป็นไปตามที่พี่บอกทุกอย่างเลย ในโลกความเป็นจริง เงินสำคัญมาก ผู้คนส่วนใหญ่นับหน้าถือตาเราที่ตรงนี้ นั่นก็เพราะว่าถ้าใครมีเงินขึ้นมาได้ด้วยอาชีพที่สุจริต นั่นแสดงว่าคนคนนั้นมีศักยภาพยังไงล่ะคะ นีน่าห่างเหินตามเคย ทั้งๆที่แม่เธอบอกว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันได้ นีน่าก็เป็นเด็กสาวที่บ้านรวยคนหนึ่งเหมือนกัน แต่เธอมักจะหยิ่งๆและนิ่งๆ
ใช่ที่เธอพูดมาก็ถูกเปียโนแต่ทัศนคติเรามันไม่ค่อยตรงกันฉันไม่เคยมองว่าคนจนๆเป็นเพื่อนแตกต่างจากเธอเปียโนเธอผูกมิตรกับเขาไปซะหมดเฮ้ยจริงหรือเปล่าเปียโนภัตตาคารนั้นมันหรูหราหมาเห่ามากเลยนะแถมกระเป๋าก็จะซื้อให้ฉันด้วย
จ้า ก็จริงนะสิ ก็พวกเธออยากไป แล้วก็กระเป๋าเนี่ยพวกเธอก็อยากได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไงนีน่าเธอจะไม่แตะรายงานกลุ่มเลยสักนิดจะให้พวกเราทำเธอไม่ทำเลยเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิ เธอทำแบบนี้ได้ยังไงอะมันกินแรงพวกเรานะ
โอ้ยนี่แล้วจะเรื่องมากเพื่อฉันจ่ายเงินให้ไม่ได้ให้ทำฟรีๆ
ทางด้านนีน่า วันๆของเธอที่โรงเรียนก็มักจะเป็นแบบนี้ เพราะเธอถูกปลูกฝังมาว่าการที่เธอมีเงินทำให้เธอทำได้ทุกอย่างที่เธอต้องการ
นี่นี่ว่าไหมยายเปียโนน่ะโง่ชะมัดเลยเนอะแค่พวกเรายกยอปอปั้นก็ให้ไอ้นู่นไอ้นี่กับพวกเราตั้งมากมายก็นั่นน่ะสิรวยแต่โง่เนอะเพราะนางใจดีแบบนี้พวกเราก็เลยเอาเปรียบได้ อ้าวเปียโนมาพอดีฉันไปได้ยินอะไรดีๆมาด้วยนะยายพวกนั้นมันพูดลับหลังเธอว่าเธอโง่ถ้าไม่เชื่อฉันอัดมาด้วย
นี่นี่ว่าไหมยายเปียโนน่ะโง่ชะมัดเลยเนอะแค่พวกเรายกยอปอปั้นก็ให้ไอ้นู่นไอ้นี่กับพวกเราตั้งมากมาย
ทีเนี้ยเข้าใจหรือยังว่าการคุกคีกับคนจนบางประเภทก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย เปียโนฉันก็ไม่ได้ว่านะเป็นคนดีได้แต่เธออย่างโง่จ้ะ ในเมื่อตาสว่างแล้วก็แก้เผ็ดพวกนั้นซะบ้างนะจะได้รู้สึก นี่นี่เปียโน อาหารที่โรงเรียนไม่เห็นอร่อยเลยเที่ยงเนี้ยพวกเราอยากกิน เค เอฟ ซี
<laughs> อะไรกันเรื่องแค่นี้เองได้สิเพื่อน
ว่าแล้วเชียวว่าคุณหนูเปียโนใจดีเตรียมสั่งให้พวกเราแล้วสินะ
จ้าเดี๋ยวเที่ยงเนี้ยรอรับได้เลยนะได้กินกันทุกคน เค เอฟ ซี น่ะ และในชั่วขณะนั้นเปียโนที่รู้ตัวแล้วก็พอจะรู้ว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้แอบยักคิ้วหลิ่วตาให้กันยังไง <laughs> ใช้ความใจดีของมันแล้วก็ความรวยของมันให้เป็นประโยชน์
เปียโน นี่มัน เค เอฟ ซี แบบใดกัน
นั่นน่ะสิมะมันไม่ใช่ เค เอฟ ซี ทำไมจะไม่ใช่บนจานเขียนว่าอะไร
ค่ะ เค เอฟ ซี
ก็เห็นไหมล่ะ เค เอฟ ซี ไม่ใช่อย่างอื่นเพียงแต่เป็นแบบงบน้อย โทษทีนะฉันก็ต้องแก้เผ็ดให้รู้ซะบ้างเนี่ยมันยังบอกบอก
แต่เดี๋ยวสิเปียโนหรือว่าเธอได้ยินอะไรมาพวกเราขอโทษ อ้าวว่าไงจ๊ะ เธอชื่อมะปราง เป็นเด็กใหม่ นักเรียนทุนจนๆสินะ มีธุระอะไรกับฉันล่ะ
เปล่าหรอก ฉันแค่เห็นว่าเมื่อกี้ปากกาเธอมันกลิ้งมาแท่งหนึ่งก็เลยเก็บมาให้น่ะ
นี่ฉันจะไม่ขอบใจหรอกนะ เพราะว่าฉันสามารถซื้อใหม่ได้ เป็นร้อยเป็นพันแท่ง อยากได้รางวัลอะไรก็บอกมาแล้วกัน คนจนมันก็แค่นี้ล่ะ
พูดให้มันดีๆหน่อยนีน่า เพื่อนเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ ไม่เป็นไร ปล่อยเขาเถอะ เธอชื่อนีน่าใช่ไหม ฉันอยากจะให้เธอน่ะ เข้าใจใหม่นะ ฉันจะเป็นคนแสดงให้เธอเห็นเอง ว่าความจริงใจมิตรภาพมีอยู่จริง โดยที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ
เยมะปาง นี่เธออีกแล้วเหรอ ให้ตายเหอะ ตามติดฉันมาทุกวันเลย
โทษที ถ้าทำให้รำคาญ แต่เธอก็เห็นแล้วนี่ ว่าฉันคอยตามช่วยเธอ โดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลย เธอให้เงิน ฉันก็ไม่รับ แล้วฉันก็ตั้งใจว่าจะทำให้เธอเห็นไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าเธอจะเชื่อ มะปางจะรู้ไหมว่านีน่าเสียอาการไปวูบหนึ่ง เนื่องจากในชีวิตเธอไม่เคยมีใครสักคนที่พูดแบบนี้ เอาล่ะ ปุกกี้ โรงเรียนใหม่ เทอมใหม่ ที่เนี่ยต้องเป็น safe zone
นี่นี่สองพี่น้องแฝดคนละฝาคู่นั้นก็ยังมาเรียนอยู่นะ หืม เป็นจุดด้อยของโรงเรียนนี้แท้ๆ
ก็นั่นน่ะสิเพื่อน แตกต่างอยู่คู่เดียว เล่นเอาเด็กโรงเรียนข้างๆ มันพานมองพวกเราแปลกๆไปด้วยอ่ะ
ดีนะเนี่ยที่เทอมนี้ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน พ่อกับแม่ฉันบอกว่าอย่าไปยุ่ง
อะไรกันน่ะ ไม่ไหวเลย ย่างก้าวแรกก็ไม่ใช่ safe zone ซะแล้ว
ไอ้ฮันเอ้ย ขอโทษนะ เอ็งประกาศตัวชัดเจนแล้ว พวกเราก็เลยต้องขอถอยออกมา
ฮันก็เหมือนกันน่ะ อุ๊ย ไม่ใช่สิ ฮันนี่ เมื่อก่อนให้อยู่กลุ่มด้วยก็เพราะว่ายังไม่ประกาศตัว ตอนเนี้ยฉันไม่ให้อยู่กลุ่มเดียวกับฉันแล้วนะ
ไม่เป็นไรนะฮันนี่ ยังไงพวกเราก็มีกันสองพี่น้อง ถ้าใครเขาจะไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรหรอก เรื่องที่เราชอบผู้ชาย จากที่ถามรุ่นพี่มา ฮันชอบผู้ชาย เป็นแบบหนุ่มวายชายรักชายสินะ ส่วนฮันนี่เป็นสาวสอง ให้ตาย บรรยากาศโรงเรียนแบบเนี้ยฉันไม่ชอบเลย นักเรียน อะไรกันจ๊ะ แบ่งพรรคแบ่งพวกแบบนี้ได้ยังไงกัน ทำไมไม่ให้เพื่อนเขาเข้ากลุ่มด้วยเลย คุณครูคะ กลุ่มที่เป็นเศษ หนูเองค่ะ หนูจะให้พวกเขาอยู่กับหนูเอง
ปุกกี้ ทำไมทำแบบนั้นล่ะ เดี๋ยวเธอก็จะพานไม่มีใครคบไปด้วยนะ
ช่างฉันเถอะ ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไร
นี่นี่เห็นไหมคนนั้นน่ะทำอะไรไม่คิดเลยเนาะ
อืม ฉันก็ว่างั้นแหละ
ปุกกี้ ขอโทษนะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้เราสองคนอยู่กลุ่มเดียวกันตอนคาบทำอาหาร
ไม่เอาสิฮันนี่ ไม่จำเป็นต้องขอโทษในสิ่งที่เธอไม่ได้ผิดนะ แต่ว่าการที่เธอมาช่วยพวกเรา เธอเดือดร้อนไปด้วยนี่ ฮัน ฮันนี่ เธอสองคนพี่น้อง ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ได้ไปฉกชิงวิ่งราว หรือเชือดใครเขา เธอนั่นแหละที่ไม่ได้ผิด พวกนั้นน่ะ มีทัศนคติที่ด้านลบเกินไป ฉันต้องการจะปฏิวัติโรงเรียนนี้ ในคาบภาษาไทยให้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับตัวฉัน ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะ มั่นใจในตัวเอง เขียนออกมาเลย และนี่ก็เป็นเรื่องราวของฉัน ปุกกี้ค่ะ ฉันชอบพื้นที่สีเขียว ชอบความสงบ ชอบ safe zone ฉันน่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชีวิตในโรงเรียนนี้ ฉันน่าจะได้เป็นเพื่อนที่ดีของใครสักคนหนึ่ง
มาค่ะสองเลขที่สุดท้ายมา present เลย
คุณครูครับ ถ้าเป็นไปได้พวกเราขอ present พร้อมกันเลยครับ นะคะ คุณครู อันที่จริงครอบครัวพวกเราก็ยังไม่ค่อยยอมรับครับ แต่ว่าเราไม่อยากจะโกหกตัวเอง
ฉันก็พอจะรู้นะคะ ว่าทันทีที่ฉันเปิดตัว ทุกคนก็จะหันหลังให้ฉัน
ไม่เอาสิจ้าเพื่อนน่ะ ยังพูดไม่จบนะ ห้ามแทรกขึ้นมาจ้ะฟังไปเงียบๆ
ผมขออ่านเรื่องราวของผมต่อเลยนะครับ ผมเข้าใจทุกคน เข้าใจว่าทุกคนมีเหตุผลที่ไม่ชอบผม
การต้องต่อสู้กับความกลัวที่จะกล้าเปิดเผยตัวเองมันไม่ง่ายนะคะ สิ่งเดียวที่ฉันอยากได้จากทุกคน ขอแค่ทุกคนมองฉันเป็นคน เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เป็นเพื่อนคนหนึ่งก็เท่านั้นค่ะ
พวกเราจะไม่ขอให้ทุกคนเปิดใจทันทีในวันนี้ แต่ช่วยเปิดใจทีละนิด ทีละนิดจะได้ไหมครับ เพื่อนๆ สองคนนี้เขาเป็นศิษย์เก่าที่นี่ จากที่ฉันพอรู้มา พวกเธอเคยเป็นเพื่อนกับเขานี่ อย่างน้อยฉันก็อยากให้ทุกคนสละเวลาตอนนี้ สักสี่นาที นั่งทบทวนว่าเมื่อก่อน สองคนนี้จริงใจกับพวกเราหรือเปล่า เด็กใหม่อย่างฉัน อยากเห็นโรงเรียนเนี้ยเป็น safe zone เป็นพื้นที่สีเขียว แบบเรื่องราวที่ฉันเล่าให้ฟังเมื่อกี้ไง มันแย่ไม่ใช่หรอ กับการที่เราต้องฝืนไม่เป็นตัวเอง อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนที่ชอบดูอนิเมะ แต่โดนคนอื่นห้าม หรือมีคนบอกว่าเราเป็นตัวแปลกประหลาด เรื่องของสองคนนี้ก็ไม่ต่างกัน เอาล่ะ อย่างน้อยฉันก็ขอบคุณที่พวกเธอเงียบฟังเรื่องของเขานะ นับจากวันนั้น บรรยากาศในโรงเรียนนี้มันก็ดูซอฟต์ลง ไม่ต่างจากตอนที่ฮั่นและฮันนี่ยังไม่ได้เปิดตัวในสิ่งที่พวกเขาเป็น จากที่เคยโดนแบ่งพรรคพวกหรือโดนกีดกัน พวกเขาได้กลับมาร่วมกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนมากขึ้น มนุษย์ทุกคนล้วนต้องการการยอมรับไม่ต่างกัน และฉันก็เชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม เขาล้วนมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง โหย เดี๋ยวก่อนสิ ฮันนี่ เมนูนี้มันแพงที่สุดในร้านนี้เลยไม่ใช่หรอ
ทานเลย มันเล็กน้อยด้วยซ้ำเพราะเธอนั่นแหละ ฉันก็เลยได้เข้าชมรมดนตรี ฉันไปเล่นดนตรีแล้วได้เงินมาน่ะ ก็เลยเอามาเลี้ยง
นั่นน่ะสิ ถ้าไม่ได้เธอเป็นผู้ริเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลง พวกเราก็คงกลัวอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เล็กน้อยมาก Thank you จ้ะ พวกเธอเนี่ยใจดีโพดโพดเลย เป็นเพื่อนที่แสนดีจริงๆ
เรามีการ์ตูนสนุกนุกและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 